มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
พร้อมนะครับ 1 2 3
จัดการ เมื่อฟ้าพยายามบึ้งขึ้นเสียคืนก็ไม่น่ารู้อากาศวิปริตผมมายืนคิดอยู่ไม่สิ้นผมจะทรยศไอ้ใจขาดว่าธรรมชาติ ผมมาชินนะ ในหน้าข้าพเจ้าเอง
เดี๋ยวโอ้ย
มีนามอยู่แล้วว่าฟ้าคำลน ข้าพเจ้าได้แอบหลงรักผู้หญิงไว้นางหนึ่ง แม่นางเป็นผู้หญิงสวยและถูกใจข้าพเจ้าเป็นยิ่งนัก แต่แม่นางกลับมีคู่มั่นอยู่แล้ว ข้าพเจ้ารับไม่ได้ จะต้องไปชิงตัวแม่นางมาเป็นกรรมสิทธิ์ของข้าพเจ้า
ที่โคราชเหรอ
แต่ฮะ
ที่โคราชนะ
ไปหาโคราช
อย่าไปแขวะเขาสิครับอย่าไปแขวะ
ลิเกที่ไหนไปเล่นที่โคราช
มีเยอะแยะไป
เคลียร์กันแล้ว
เราแอบหลงรักผู้หญิงไว้หนึ่งคนแม่นางสวยถูกใจข้าพเจ้า แต่เอ๊ะอะอ้าวอ๋อ
โอ้ย
นางได้
เฮ้ย
อะไรล่ะครับ
จะลุกจะอะไรก็บอกกันบ้างดิเฮ้ย
เอ้าก็ผมนี่ก็บอกแล้วผมมีเทคนิคบอกให้แล้วไงครับ
เทคนิคบอกอันไหนอะ
พอผม เอ๊ะอะอ้าวพออ้อเนี่ยผมลุกเลย
อ๋อ
คุณไม่ตั้งใจดูอ่ะ
งั้นเดี๋ยวลองซ้อมมาดูก่อน
คุณได้ยินคำว่าอ้อก็ลุก
อ้อนี่ลุกเลย
เวลาจะนั่งไงคะ
งั้นนี่ 2 3ข้าพเจ้าแอบหลงรักแม่นางแต่แม่นางมีคู่มั่นอยู่แล้ว
1 2 3
แต่ยังไงเราก็ต้องเอาแม่นางมาเป็นเมียข้าพเจ้าให้ได้แต่เอ๊ะอะอ้าวโอ้
อ๋อ อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ก็บอกตั้งแต่ที่แรกก็รู้เลยอะ
ข้าพเจ้าต้องวางแผนซุ่มโจมตีและชิงตัวแม่นางมาเป็นของข้าพเจ้า แต่เอ๊ะอะอ้าวอ๋อ
อ๋ออ้อลุกอ้อนั่ง
เป็น step อย่างเงี้ยดีปลอดภัยค่ะ
แต่แม่นาง
เอาแล้ว
เข้าไปอยู่ในเมืองหลวง แต่ข้าพเจ้าจะเอาทหารเข้าไปเนี่ย พวกมันก็ต้องรู้แน่นอน
แน่นอนค่ะ
เราจะทำยังไงดีนะนั่นสิแต่เอ๊ะอะอ้าวอ๋อ
ยังไงดีนะ
โอ้
เราคิดได้แล้ว
เดี๋ยวลุกแค่นี้ให้
อย่างนั้นเราต้อง
ลุกแค่นี้ให้ไม้หล่น
รู้ไว้รู้ไว้ แต่ข้าพเจ้าได้คิดได้แล้ว
อุ้ย ทำตัวทั้งหมด
คิดว่าอะไรคะ
เราจะต้องซุ่มปลอมตัวเป็นกองโจรแล้วบุกเข้าชิงตัวนาง <laughs> แต่เอ๊ะอ้าว
นั่นจ้ะ อ๋อ
ไม้ไปไหนไม้ไปไหน
อ้าว ไม้ไปไหน
เอาไม้เข้าไปทำไม
เอามันเห็นมันเลอะไปเช็ด
เอานั่ง
มันเอาไม้ไป
เอาพี่นั่งลงไปทำไมล่ะครับ
ไม่ได้นั่งไปมันชักไม้ออกไป
ผมแค่อ้าวแต่ผมยังไม่ได้อ้อ
อ๋อเมื่อกี้ผมเผลอนั่งไป
ให้ผมอ้อก่อนแล้วค่อยนั่ง
ได้ยินอ้อก่อนแล้วค่อยนั่งขออีกทีครับขออีกทีครับ
อ๋อแล้วค่อยนั่ง
ไอตัวนี้รู้มาก
เอ๊ะ อ้าวอ๋อ ถ้าอย่างนั้นเราต้องไปในยามค่ำคืนก็คืนนี้ดีกว่าถ้างั้นผมลาก่อนละครับ
จ้ะ
ผมลาก่อนละครับ
ค่ะ
ผมไปแล้วครับคุณแม่
ดีเลยค่ะ
ดีดิง
ไปเลย
เอาละ
เฮ้ย
ง่ายจัง
และแล้วเจ้าชายฟ้าคำลนก็ได้เดินทางไปตามจุดมุ่งหมายที่เขาจะไปฉากต่อไปพบกับนางเอกสาวแสนสวย รับบทโดย น้องสาว ของจิ้งหรีดขาว
โอ้โห
เขาคือใครคะ
จิ้งหรีดแดง เขียวเหรอ ไม่พี่จะเอาแดงพี่เผื่อไม่ก็เขียวไม่อะไรกันได้ปะล่ะ
เขากระซิบเหรอคะ
เอาเขียว
นี่นางเอก
แล้วค่ะมาแล้วค่ะ
จิ้งหรีดแดงออกแรงเนี่ยพี่จะเล่นแบบนี้ได้ป่ะ
ได้เลย
เล่นตามชุด
ครับ
นี่นางเอกตกต้นมาเหรอคะ
คุณ
ทำไมยับขนาดนี้
รู้ตรงไหนอะ
ทำไมยับเหี่ยวขนาดนี้คะ
เขาแต่งหน้าเหี่ยวหรือเปล่า
ไม่ได้แบบเพราะว่าเขานอนในรัง
อ๋อ ทำไมนางเอกเลยไปนอนในรัง
มันอบอุ่นดี
อ๋อเอาชอบอากาศอบๆอ๋อช่วงนี้ชอบเลยแอร์ที่สตูไม่ค่อยเย็นชอบ
ทำไมอ่ะ อ๋อต้องการแดด
โอ้ยนางเอกจ๋า
จ๋า
โอ้เหี่ยวยันเล็บเลยเนาะ
นี่ใครว่างๆช่วยตบ
อ๋อเผอิญว่างพอดีครับ
ก้าวเลยค่ะ
ชีวิตหนูเกิดมาสุดแสนลำบากเดี๋ยวร้องเพลงชีวิตของหนูหน่อยนะ
ได้
ชีวิตหนู
หนูเกิดมาถูกแมวกินหมด
ฮะ
จบแล้วครับ
ไหนอ่ะ
ชีวิตหนูยังไงเนี่ย
ก็โดนแมวกินหมด
ชีวิตหนูไง
มันน่ารันทดเนาะ
จ้า อ่ะราช
อะไรอ่ะ
อย่าลุกสิ
คุณต้องบอกเขาสิ
กำลังจะยกขายกไม่ทัน
ยัง
อ๋อยังใช่ไหมยังไม่ใช่อันนี้
ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้องนะ
ลองก็ได้ค่ะ
ข้าพเจ้ามีชื่อว่าสร้อยมาลา มีคู่มั่นคู่หมายแล้ว ชื่อว่าฟ้าลั่น เราสองคนจะแต่งงานกัน แต่เอ๊ะอ้าว อะไร
อย่
อย่
ามองข้ามความปลอดภัย
ามองข้ามความปลอดภัย
อย่าอะไรนะ
อย่ามองข้ามความปลอดภัย
ทำไม
มิฉะนั้นอาจเป็นเช่นนี้
ตายไหม
นี่คุณไม่ต้องเอาคืนเขาหรอก
ครับ นี่จะได้รู้รสบ้างไง
จะมานั่งกลางหรือนั่งริมเอง
ทำไมจะล้มลงไปตรงนู้นเหรอ 1 2 3ไป ไม่ลุก
ไม่ลุกแล้วไม่ลุก
วันนี้เป็นวันแต่งงานของเราสองคนจะไปหาเสด็จพี่ฟ้าลั่นจะดีกว่า
อืม
ตัวเรา จะต้องรีบ เดินทาง ไม่เช่นนั้น
นี่รีบใช่ไหมรีบใช่ไหม
ฮะ
ไปแล้วไปแล้วครับ
ช่วงร้านมหาสนุก สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
น้องครับนี่ใช่ New Isuzu D-Max Magic Eye Highlander 4 ประตูที่ออกมาใหม่ใช่ไหมครับ
ะ ค่ะ
อุ้ยใช่แล้วค่ะคุณพี่ นี่คือ New Isuzu D-Max Magic Eye Highlander 4 ประตูทะยานต่อให้โลกตาม ยนตรกรรมปิกอัพระดับ top class ค่ะ
โอ้โห top class แบบนี้นะครับระบบความปลอดภัยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ สำหรับ New Isuzu D-Max Magic Eyes Highlander นะคะ เราเพิ่มระบบความปลอดภัยใหม่ ADAS ค่ะ ติดตั้งในรถปิกอัพนะคะ แล้วก็นับเป็นครั้งแรกในไทยค่ะสำหรับระบบตรวจจับวัตถุด้านหน้าด้วยกล้องคู่ 3D Imaging Stereo Camera ค่ะ พร้อมเรดาร์ 2 จุดและเซ็นเซอร์ 8 จุดรอบคัน ช่วยให้ทุกการเดินทางของคุณพี่เนี่ยมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
โอ้โห จัดเต็มแบบนี้มันถูกใจพี่มาก ๆ เลยนะครับ และภายในเป็นไงบ้างครับ
ภายในนะคะ เบาะนั่งดีไซน์โอบกระชับมาพร้อมเทคโนโลยี Cool Max ที่ช่วยลดการสะสมความร้อนค่ะ และเบาะนั่งคู่หน้านะคะ มาพร้อมเทคโนโลยี ABAC ซับแรงสั่นสะเทือนลดความเมื่อยล้าค่ะ และยังสะดวกสบายด้วยระบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางที่ตำแหน่งคนขับด้วยนะคะ
สุดยอดไปเลยครับ แล้วเครื่องแรงไหมครับน้อง
โอ้ยอยากให้พูดเลยค่ะ
อ้าว ไม่อยากพูดพี่ก็ไม่อยากฟัง
คุณพี่ฟังหน่อยเถอะนะ หนูอุตส่าห์เตรียมมา
ให้พูดหน่อย
หน่อย
นี่ อะไรครับเนี่ย
เอ้าก็คุณพี่ให้พูดหน่อย
คุยกับคนนี้ดีกว่า
โอ้ยไม่คุณพี่หนูเตรียมมา
อ๋อ
คือเครื่องเราเนี่ยนะคะ แรงแล้วก็ออกตัวเร็ว เร่งแซงทันใจ ขับขี่มั่นใจ แถม
แถมอะไรครับ
ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากค่ะ
โอ้โห แบบนี้แหละครับที่พี่ตามหามานาน
รถเหรอคะ
หนูนั่นแหละ
คุณพี่หนูไปจริงนะ
จริงปะเนี่ย
จริง
ไม่เอาได้ข่าวไปเวียดนามบ่อยๆไม่เอาไม่อยาก
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นนะคะ
ไปทำไมเวียดนามอ่ะไปทำไม
ไปกินหมูยอ
อ๋อโอ้โห งั้นพี่จองเลยครับ
จองรถ
จองหมูยอ หมูยอไม่เอาสิครับ
คุณพี่
จองคันนี้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
สีนี้สเปคนี้เลย
ได้
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวรอตรงนี้นะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อุ้ย
เฮ้ยแท็กหน่อยแท็กหน่อยแท็กก่อนแท็กก่อนไป
โอ้โห
ปิดไปกี่คันแล้วครับเนี่ย
อีซูซุตัวใหม่
สี่อะ
สวยจริงๆเลย ไอ้จิ๊บ
อ้าวพี่คิง
หาตัวอยู่
เอ้า
เฮ้ยจิ๊บ
มาทำอะไรหาเสียงเหรอ
หาเสียงไงอะหาจิ๊บนี่แหละเฮ้ยคืนนี้ไปกินเหล้ากับพี่เว้ย
เฮ้ยไม่เอาหรอกเดี๋ยวเมียผมว่า
เฮ้ยอย่าไปกลัวเมียพี่มีวิธีเว้ย
ยังไงวะ
เอ็งก็ไปกินเหล้านะกินให้เมาเลยนะ
เฮ้ย
แล้วกลับไปถึงบ้านเอ็งก็ไม่ต้องอาบน้ำเข้านอนทั้งชุดนั่นเลย
แล้วไงต่ออ่ะ
เอาเถอะแล้วแกก็พยายามนอนแล้วก็ทำท่าถอดกางเกงถอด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 ยังไงก็ไม่ได้สักพักเมียแกจะมาช่วยถอด
เป็นเรื่องละ
พอเมียแกมาช่วยถอดปุ๊บ
จังหวะนี้แหละ
ได้จังหวะนี้ถีบเมียเลยปัง
เฮ้ย
ถีบให้หงายหลังไปเลยแล้วเอ็งก็ตะโกนบอกว่าเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับ รักเมียคนเดียวนี่แค่นี้แหละตอนเช้าเมียแกจะทำกับข้าวอร่อยอร่อยมาเสิร์ฟถึงที่
เฮ้ย ผมเคยลองแล้ววิธีนี้แหละ
เออ
พอถีบเมียไปปุ๊บ
เมียเอากับข้าวมาให้
มันถีบสวนปั๊บ มันบอกถีบมาถีบกลับไม่โกง
เฮ้ยแล้วเอ็งไปพูดว่ายังไงวะ
ก็ตอนผมมาผมว่าเอ้ยน้องอายอย่าถอดกางเกงพี่สิน้องอายเดี๋ยวเมียพี่ว่า
ชื่ออะไรนะ
ชื่อน้องอาย
น้องอายนั่นเมีย ใช่ไหม ไอ้
เอา
จิ๊บ
อะไร
ไอ้จิ๊บ
ขอเป็นตัวเลือก ขอเป็นตัวเลือก
อะไร
ฉากต่อไป
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอะไรครับคุณนาย
หิวอีกแล้วค่ะ
อะไรคุณยังกินคาปากอยู่เลยคุณหิวอะไรอีกเนี่ย
เพื่อนหนูยังไม่ได้กินไงคะ
อ้าวทำไมเพื่อนไม่ได้กินอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ก็คุณเอาไปกินหมดเลยอะ
เจโรสค่ะไวๆเหนียวนุ่มไม่อืดเนี่ยเจโรสอยากจะรับอะไรเพิ่มดีคะ
ก็รู้ดีอยู่แล้วนี่ว่าเจชอบรสอะไร
นี่เลยค่ะถ้าเป็นของเจนะคะไวไวรสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผาข้นแซ่บซีดถึงใจค่ะ อันนี้นะคะน้ำซุปเนี่ยกลมกล่อมค่ะเผ็ดเปรี้ยวซีดซาดเส้นของเรานะคะเหนียวนุ่มไม่อืดค่ะอร่อยครบเครื่องต้มยำแท้ๆหอมแซ่บในแบบฉบับของไวๆค่ะ
เลิศมาก
ยังไม่หมดนะคะเจ๊จำได้แม่นเลยค่ะเพราะเจ๊เขาเป็นลูกค้าประจำนี่เลยค่ะไวไวหอยลายผัดฉ่าแห้งค่ะดุเด็ดเผ็ดฉ่าเผ็ดร้อนหอมเครื่องเทศร้อนแรงถึงเครื่องความอร่อยแบบแห้งตัวจริงต้องนี่เลยค่ะไวไวหอยลายผัดฉ่าค่ะ
จัดมาให้เจ๊อย่างละ5แพ็คแล้วก็ให้เพื่อนเจ๊อีก5แพ็คนะคะ
ใจปล้ำมากจัดให้ค่ะเจ๊
โอเคทีนี้เราเริ่มดูลิเกกันต่อเลยไหมครับคุณนาย
ได้เลยค่ะต่อเลยค่ะ
หนูก็หิวแล้วค่ะ
หิวเหรอ
อยากกินไวๆเหมือนกันแต่อยากดูพระเอกมากกว่า
อยากดูพระเอกก็อย่ารอช้าเลยฉากต่อไปพบกับพระเอกในท้องเรื่องของเราเลยครับ
โอ้ย
ใจเย็นครับ
นี่คุณครับผมไม่นั่งแล้วไม้เนี้ย
ทำไมอ่ะ
โอ้ไม่ไหวล้มแล้วล้มอีกเดี๋ยวเป็นอัมพวา
เขารับแล้วนะ ฉากต่อไปพบกับพระเอกรูปหล่อ ในทีมงานของเราน้องคิมมอน
ว้าว
เล่นก่อนค่ะ
เขาฉายาพระเอกยิ้มกวาดตลาด
อ๋อ
เดี๋ยวดูรอย ดูการลำแล้วดูรอยยิ้มของเขาดูการลำแล้วรอยยิ้ม
สวัสดีครับพี่น้อง ไม่รู้จะร้องอะไร
แต่ก็น่ารักดี อุ้ยตายแล้วน่ารักหล่อจังเลยอ่ะเธอชอบใช่ไหม จริงปะเนี่ย อะไรกัดเธอหรือเปล่าคะ ร้องอะไรอี
ขอโทษเลยนะ ขออัดแต่เสียงอย่างเดียวได้ไหม
ต้องผอ
ครับ
จะเอาเสียงเขาไปทำอะไรคะ
เอามาใส่ในลิเกของผม
<laughs>
คนทำอะไรเกรงใจผมด้วยนะนั่นแฟนผมนะครับ
ก็ไม่รู้ผมเห็นคุณยืนเฉยๆจ้องอยู่ห่างๆ
เจ้าอย่าเอะอะโวยวายกันไป เจ้าอยู่ต่อหน้าเจ้าชายฟ้าลั่น
เชิญเชิญเชิญเจ้าชายนั่ง
ขอบคุณ
ดีมากข้างบน
เก้าอี้ก็มี
บนพยศเหลือเกิน
เจ้าทำเช่นนั้นข้าก็หาหวั่นไหวไม่ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันดีที่ข้าจะได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงของข้าแม่นาง
มาลา
สร้อยมารา
เป็นเวลาเดียวกันนั้นกับที่ องค์หญิงสร้อยมาลาได้เดินทางมาหาเจ้าชายฟ้าลั่น
เฮ้ยองค์หญิงมาแล้ว
สวัสดีจ้ะย่าทวด
โอ้ย นี่แค่เสด็จแม่ก็แย่แล้วเอาย่าทวดเลยเหรอ
ข้าล้อเล่นอันนี้เนี่ยคู่มั่นข้าไง
สร้อยมาลา
แม่นางสร้อยมาลา ถึงเวลาดีแล้วนะนี่ก็ครบรอบ100 วันแล้ว ที่เราจะมาประชุมเพลิงแม่นางกัน
โอ้ยใครจะขึ้นทอดผ้าก็เชิญนะ
โอ้ยเล่นกับเร่งด้วย
แทนที่จะแก้ให้ดีเอาซะตัวตายอีก
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นหมายความว่าครบ3 เดือนแล้วที่เรามั่นหมายกันเราจะได้ อุภิเษกสมรสกัน
อุภิเษกข้าก็ล้อเล่นแม่นาง
ใช่ใช่และได้จังหวะเวลานั้นเองเจ้าชายฟ้าลั่นกับเจ้าหญิงสร้อยมาลาได้หันหน้ามองกันส่งสายตาให้รู้ว่าวันนี้เขาจะเป็นของกันและกัน แต่ในเวลาเดียวกันนั้นเอง เจ้าชายฟ้าคำลงก็ได้เดินทางมาถึงพอดี
ไม่ใช่ เฮ้ยหยุดก่อน
เฮ้ยมาแล้วตกลง
เจ้าถือดียังไงที่จะแต่งงานกับแม่นางคนนี้ ฮะ เจ้านี่บังอาจมาก
เจ้าสิถือดี บังอาจมากที่มาขวางงานมั่นของข้า
ใช่
เจ้ารู้ไหมแม่นางเป็นอะไรกับข้า
เป็นอะไร
แม่นางเป็นแม่ครัวที่เมืองข้า
ไม่ใช่จำผิดแล้วคนละคน
เป็นคนรักของข้า
ถ้าเจ้าจะชิงไปแล้วก็
ต้อง
เจ้าข้ามศพแม่นางไปก่อน
ไม่ใช่ข้ามศพข้าพเจ้าไปก่อน
ข้ามศพข้าไปก่อน
ข้ามศพจะไปก่อน
อะไร
ก็หัวเราะแล้วไง
ผมไม่รู้ว่าหัวเราะตอนไหน
พอผมตัวกระเพื่อมอย่างเงี้ยอันนี้หัวเราะแล้ว เมื่อกี้จะว่าอะไรนะ
ข้าบอกว่าให้ข้ามศพข้าไปก่อน
ข้ามศพจะไปก่อน โอ้ยอันนี้ตัวเขาครับพี่ครับเอาแบบมีอำนาจหัวเราะอ้วอะอะอะแบบนี้
อ๋อ
งั้นพูดใหม่ดิ
ข้าพูด3 รอบแล้วนะว่าให้ข้ามศพข้าไปก่อน
ข้ามศพจะไปก่อน คนอย่างเจ้า ที่จะกล้ามาต่อรองกับคนอย่างข้า ถ้ารักตัวกลัวตายมอบไปนางให้ข้าพเจ้าซะ
อย่าไปไม่ยอม บอกเลยไม่ยอม
ข้า ยอมก็ได้เอาไปเลยไป
แต่จะยอมหรือไม่ยอม
ไม่ยอมยังไงข้าก็ไม่ยอม
อย่างนั้นสู้กัน
มาสู้กัน
แตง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 
สู้สู้
บ้าเลย
มาหัวเราะทำไมเนี่ย
ทำไมก็ช่วยก็เหนื่อยเหมือนกัน
โอ้แล้วดูสภาพงี้หมด
สภาพนี้ไม่ค่อยแข็งแรงอย่าหัวเราะเลยเอาคนที่แข็งแรงแข็งแรงแล้วดูดีมาดีกว่า
ใครอ่ะ
เชิญเชิญหนู
ฮะหนูหัวเราะได้เหรอ
เดี๋ยวให้เขาหัวเราะ ให้เขาหอบให้เขาหอบไปดู
โอ้โหลิ้นยาวขนาดนี้ งั้นหนูสู้พี่สองคนได้ไหม
เอาได้ได้ได้
มา โนตีเจอลิเกถนัดซ้ายแล้ว
เฮ้ย ใครฟันใครอ่ะ โอ้โหเฮ้ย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 
โอเคได้แล้วพี่เดี๋ยวลง TikTok เดี๋ยวลง TikTok
เอาไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
สงสัยจะ รู้ท่าทาง
เอาไอ้นี่กว่าผิดพลาดไม่ต้องเต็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 งไม่ต้องเอา
เราเป็นนางเอก
โอ้ยเดียวเหรอไม่ได้แล้วไม่ต้องหอบแล้ว ผมว่าแล้วคุณเอาไปทำอะไรเนี่ยดู
พี่ไม่ได้นอกใจเธอ
ไปนอกยังไงไหนเล่าสิ
ดนตรีมา
ทำไมต้องอธิบายเป็นเพลงด้วย
อุ้ย เด็กมันมั่วเลยรู้ว่าตัวไป
ยั่ว
มั่วคีชัด
ฉันเปล่านะเข้ามาเองฉันเปล่าชวนนะ เข้ามาเองฉันเปล่านะ เข้ามาเองฉันเปล่าชวนนะ เข้ามาเอง
ใจหายแวบ
โอ้ย
เดี๋ยว ถามจริงอะเมื่อกี้รูปอยู่ตรงนี้แล้วเลยไปนู่นทำไม
ไอเลยไปนู่นไม่เท่าไหร่ตากล้องสบายแล้วนี่จังหวะยกเมื่อกี้เนี่ยแหม
เขาลืมไปหรือเปล่าว่าหนูเป็นทีปลอมอะ เต็มสองตาไปเลย
เดี๋ยว แล้ว
อย่าว่าแต่
ฮึอีกแล้วคุณฮึอีกแล้ว
อย่าว่าแต่เขาสมาธิไม่มีเลยเราเนี่ยแดงทั้งหน้าแล้วนะเนี่ย
ใคร
เขินเหรอ
ไม่ได้เขินไฟมันแรงหน้าคือผิวมันบาง
เอ้ยอมยิ้มมาตี ตีอมยิ้ม
ผมเป็นคนอย่างนี้เอง มันเป็นการแสดงคุณก็คิดว่ามันเป็นชีวิตจริงทั้งหมดเลยเหรอ
สอนรามมาไหม
มา
ชัยยามาไหม
มา
กุ้งสุธิราชมาไหมคะ
มา
มาเล่นที่นี่
มาผ่านไปเมื่อกี้นี่เอง
เอ๊ะไปทำอะไรมาแดงๆคะเนี่ย
ฮะ
ไปทำอะไรมาหน้าแดงๆคะ
นี่อะไรวะเนี่ย นี่อะไรทำไมแดงหน้าแดงเป็นอะไร ฮะ
ต่อไปนี้ผมจะทำการแสดงให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมณบัดนี้ครับคุณพ่อแม่ครับ
ได้ค่ะคุณลุง
ลุง ลูกชายครับแม่ครับ
ใจเย็นๆคุณลูก กำลังใจเย็น
เมื่อป้าไปยังโห
อุ้ยตายแล้วน่ารักหล่อจังเลยอ่ะเธอชอบใช่ไหม จริงปะเนี่ย อะไรกัดเธอหรือเปล่าคะ มองอะไรอี
ขอโทษเลยนะขออัดแต่เสียงอย่างเดียวได้ไหม
ต้องผอ
ครับ
จะเอาเสียงเขาไปทำอะไรคะ
เอามาใส่ในลิเกของผม
รู้สึกจะเป็นลูกคุณตำรวจอะสองคนเนี่ย
ครับผม
เหมือนมาเซอร์ไพรส์ผม
ครับใช่
ซื้อเค้กมาคนละก้อนก้อนละ100
100 ปอนด์
ก้อนละ100 บาทครับ แล้วก็เข้ามาเซอร์ไพรส์เฉยเลยพาเมียมาด้วยเมียคุณชื่อมีนา
ครับผม
แล้วก็ happy birthday อยู่2-3 คำผมก็เห็นเด็กโอ้โหมีน้ำใจก็เลยให้ไปคนละพันดูสิกำไรคนละ900 ลูกคุณตำรวจอะ
เดี๋ยว ครับผมที่บ้านจะมีใครเกิดอีกไหมครับ
ผมก็สนับสนุนเด็กอยากจะให้ใส่ชุดลูกเสือ ก็เลยให้ตังค์ไป
ครับผม
ครับผม